จากรถที่วิ่งได้ ตอนนี้ผมซ่อมไปอีกแสนหนึ่ง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าอยากได้ Street Fighter หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส รถเก่าปีลึกทำให้มันสมบูรณ์แบบทำอะไรบ้าง
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้ผมจะมาขี่เอง โดยที่งบไม่อั้นเลย ทำไงก็ได้ให้มันใกล้เคียงป้ายแดงที่สุดในมาตรฐานของศูนย์นะครับ แล้วกล้าพูดเลยว่าตอนนี้คันนี้คือ Street Fighter หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ที่สมบูรณ์ที่สุดในตลาด เพราะว่าอะไร ผมดูประวัติละช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครเอารถยุคนี้เข้าศูนย์เลย <laughs> ถามว่ามีอะไรบ้าง มัน basic พื้นฐานของ Ducati ละ เปลี่ยนสายพาน DesmoService ตั้งวาล์วทุกอย่างอยู่ในค่า clearance อยู่ในค่าทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบ จริงๆมันไม่แพงนะ ปกติราคาถ้าให้ประเมินเอาแบบเต็มอนูเลยนะครับ บอกว่าเปลี่ยน shim วาล์วทุกตัวเลยมันอาจจะอยู่ประมาณหมื่นไปปลายสองหมื่นสายพานมันสองเส้นก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง DesmoService อ่ะมันอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แต่ถามว่าส่วนใหญ่ที่ทำจริงๆอ่ะมันจะไม่ถึง เพราะว่าอะไร shim วาล์วเราไม่ได้เปลี่ยนทุกตัว บางทีเราแกะออกมาเปลี่ยนแค่ตัวเดียวจาก สองหมื่น กว่าบาทกลายเป็นหมื่นต้นๆเลยก็ยังมีนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำต่อมาคือ overhaul หัวฉีด เอาง่ายรถเก่าจากที่มันฉีดเป็นฝอยมันจะเริ่มฉีดเป็นหยดนะครับ รอบเร่งไม่ดีควันจะเหม็นหึงไปหมด มันจะมีเครื่อง test หัวฉีดนะฉีดฟุตฟุตฟุตลองทั้งสองหัวฉีดดูเลยว่าปริมาณที่เราเปิดกี่ millisec เนี่ยที่เท่ากันมันฉีดเท่ากันไหมทั้งสองหัวคันนี้ก็คือสมบูรณ์แบบละกรองอากาศผมใส่ Sprint filter ไป Sprint ก็ไม่ต้องพูดถึงมันคือไส้กรองของรถแข่ง MotoGP นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ไปประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆอ่าคลัตช์แห้งรุ่นเนี้ยผมบอกเลยว่าลองไปเร่งเร่งดูไม่ต้องสตาร์ทนะคันเร่งมันจะไม่คืนใครที่ยกถังออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปโดยใช้ sense ว่าถอดมาใส่กลับเข้าไปอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้ดูคู่มือว่าเขาใส่ยังไงนะครับปัญหาคือจะใส่ผิดตำแหน่งแล้วตัวสายคันเร่งอ่ะมันจะขาดข้างในมันจะไม่คืนดีเวลาเราขี่เราต้องเป็นระบบปิดมือนะครับตรงนี้จัดการเรียบร้อยแล้วขี่ง่ายขึ้นเยอะโช้คหน้าเนี่ยผมลองไปขี่ดูแปลกชิบเป่งเลยอาการน้ำมันเสื่อมขนาดนั้นเลยว่ามันถอด overhaul แล้วเปิดคู่มือศูนย์ตาม manual เป๊ะเลยนะครับสิ่งแรกเลยที่แกะออกมาเทน้ำมันออกมาน้ำมันใหม่กิ๊บเลยคือเพิ่ง overhaul มาเลยอะแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือน้ำมันใส่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่สีมันไม่ใช่ของ Öhlins นะครับโช้ค Öhlins จะใช้ค่าความหนืดของโช้คเนี่ยไม่เหมือนโช้ค standard ปกติทั่วไป step สองคืออะไรปริมาณที่ใส่เข้าไปไม่ถูกต้องอีกสามที่อันนี้ร้ายแรงสุดที่ทำให้รู้สึกแปลกการใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องเรียงให้ถูกต้องแต่อันนี้คือใส่ผิดมีการเรียงตัวดันสปริง preload ที่มันผิดทำให้การทำงานของโช้คมันหยุดการเต้นของสปริงได้ไม่ดีตอนนี้โช้คนี่มันคือ Öhlins นะครับไม่ใช่โอเลี้ยงแล้วคือ feel ดีเลยลูกปืนแผงคอหล่อจระบีใหม่ทำการทำความสะอาด hub หลังอีกแล้วก็มียางยางที่ผมใส่ Bridgestone Battlax เอส ยี่สิบสาม นะครับตัวนี้ก็คือรถรถส่วนตัวที่ผมใช้บนท้องถนนผมใช้ เอส ยี่สิบสาม หมดนี่แหละทำแค่นี้เกือบแสนนะครับ <laughs> เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้อยากบอกว่ารถคันนี้ feel นี่ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้มาคือเป็นรถที่ขี่ได้ปกติเลยนะครับแต่ตอนนี้กล้าพูดเลยว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลยแหละผมเช็ค clearance เช็คกำลังอัดเช็คทุกอย่างของเครื่องยนต์อยู่ในค่า range ตามค่ามาตรฐานของ Ducati หมดแล้วก็ทำทุกอย่างตามค่ามาตรฐาน